สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่บน Twitter นะฮะบนมือถือนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ การตั้งค่ายังไงนะครับ ให้มันอัปโหลดรูปแบบชัดๆ ระดับ โฟร์เค นะครับ บน Twitter นั่นเอง วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปอัปเดตเจ้าแอป Twitter เนี่ยให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะฮะ ก็เข้าไปที่ store ของแต่ละคนเลยนะครับผม จากนั้นนะครับพิมพ์ค้นหาว่า Twitter นะครับ แล้วก็กดอัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนทำ เมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดเจ้า Twitter ขึ้นมาได้เลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปที่เมนูขีดขีดขีดสามอันตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง และก็ไปเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวหรือ Setting and Privacy ตรงนี้ครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยไปเลือกเมนูการใช้ข้อมูลหรือ Data ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง กดลงไป แล้วก็ในส่วนของ High Quality Image นะครับ หรือการอัปโหลดรูปภาพคุณภาพสูงตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยแตะลงไปครับผม แล้วก็เลือกเมนูแรกเลยครับผม Cellular หรือ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง จิ้มลงไปได้เลย ชึบ โอเค แล้วเพื่อนๆก็กลับไปใช้งาน Twitter ได้ตามปกติเลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยอัปโหลดรูปภาพบน Twitter นะครับ ถ้าภาพนั้นเป็น โฟร์เค มันก็จะอัปโหลดความชัดระดับ โฟร์เค ให้เราโดยอัตโนมัติเลยครับผม โอเค ก็ลองนำไปทำดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ